สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by พิญญาค่ะ ขออนุญาตลงคลิปสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยนะคะ เรียนเชิญค่ะ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Svākkhāto yena bhagavatā dhammo พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้ว Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดปฏิบัติดีแล้ว Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi. ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย Pacchimājanatānukampamānasā ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลัง Ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu. ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ นมัสการพระรัตนตรัยค่ะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน Buddho me nātho. พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Dhammo me nātho. พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Saṅgho me nātho. พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se.
Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง บทนี้นะคะ ปฐมพุทธภาสิตคาถาค่ะ Handa mayaṃ paṭhamabudhabhāsitagāthāyo bhaṇāma se. Anekajātisaṃsārā sandhāvissaṃ anibbisaṃ. เมื่อเรายังไม่พบญาณ ได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติ Gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. แสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างปลูกเรือน คือตัณหาผู้สร้างภพ การเกิดบ่อยเป็นทุกข์ร่ำไป Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na kāhasi. นี่แน่นายช่างปลูกเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป Sabbe te phāsukā bhaggā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. โครงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหักเสียแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. จิตของเราถึงแล้ว ซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีก มันได้ถึงแล้ว ซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา สาธุ สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆ ค่ะ แผ่เมตตานี้นะคะ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ขอขมาพระรัตนตรัยค่ะ Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ bodhirukkhaṃ cetiyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi bhagavā lokanāthaṃ atītaṃ me dosaṃ anāgataṃ me dosaṃ paccuppannaṃ me dosaṃ Khamatha me bhante. สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ขอท่านโปรดอดโทษทั้งปวงให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระอาราม พระธาตุสีมา ต้นโพธิ์ พระเจดีย์ ขอท่านโปรดอดโทษทั้งปวงให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของโลก ขอท่านโปรดยกโทษทั้งในอดีต อนาคต ปัจจุบันให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ดีแล้ว ดีแล้ว ข้าพเจ้าขออนุโมทนา สาธุนะคะ สาธุ สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ